สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูยะเช่นเคยนะคะ ปกติแล้วเราจะเจอกันในวิชาภาษาไทยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูยะจะให้เด็กทำกิจกรรมอะไรนั้นคุณครูยะยังไม่บอกนะคะ แต่คุณครูยะมีเพลงมาให้เด็กร่วมกันร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวเด็กๆร้องตามคุณครูยะก่อนในรอบแรกนะคะ พร้อมแล้วไปร้องกันเพลงกันเลยค่ะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน ร้องได้นะคะ ทีนี้เราไปร้องพร้อมกันเลยค่ะ ใครเต้นประกอบเพลงได้ก็เต้นนะคะ ใครร้องได้ขอเสียงร้องไปพร้อมกับคุณครูยะดังๆนะคะ ไปเลยค่ะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆร้องได้ไหมคะ ร้องได้นะคะ อ้าว เพลงตะกี้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรเอ่ย เนื้อเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ โรงเรียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาในวันนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆมารู้จักกับ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของหนูนั่นเองนะคะ มารู้จักโรงเรียนของเรา รู้จักสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในโรงเรียนของเรากันก่อนนะคะ ค่ะใครทราบบ้างเอ่ยว่าโรงเรียนของเรามีชื่อว่าอะไร เด็กๆทราบไหมว่าตัวเองมาเรียนที่โรงเรียนอะไร ทราบไหมคะ ใครตอบได้ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะลูก โรงเรียนของเรามีชื่อว่า โรงเรียนอะไรคะ โรงเรียน LERDPANYA นั่นเองนะคะอ้าวอันนี้ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน LERDPANYA ของเรานั่นเองนะคะ โรงเรียนของเรามีชื่อว่า โรงเรียน LERDPANYA นะคะ เด็กๆจำไว้ให้ดีๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีใครถามเด็กว่าเด็กๆเรียนที่ไหน เด็กๆต้องตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่หนูรู้จัก มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเด็กๆบอกสถานที่บอกภาพที่เด็กๆนึกภาพออกว่าในโรงเรียนLERDPANYAของเรามีสถานที่อะไรบ้าง ถ้าใครรู้จักตอบคุณครูยะและบอกชื่อดังๆนะคะ อ้าวมาดูภาพแรกกันก่อนเลยค่ะ ภาพนี้เป็นอะไรเอ่ย ภาพอะไรคะ ภาพของ เครื่องเล่นสนามนั่นเองนะคะ อ้าวเครื่องเล่นสนามภาพนี้ของเด็กๆ เป็นอะไรล่ะคะ เป็นสไลเดอร์ใช่ไหมคะ เป็นบ้านหรรษาเป็นสไลเดอร์ไว้สำหรับให้เด็กๆได้เล่นกันนั่นเองนะคะ ภาพที่สอง ก็จะเป็น ชิงช้าและสไลเดอร์ลงมาได้เหมือนกันนะคะ ลื่นไหลลงมาได้เล่นชิงช้ามีชิงช้าลงมาด้วยนะคะ เด็กๆชอบเล่นไหนใครเลยเคยมาลองเล่นแล้วยกมือขึ้นค่ะ อ้าวมีเพื่อนบางคนมาลองเล่นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นสนามที่อยู่ในสนามเด็กเล่นของเรานั่นเองนะคะ จะมีหลากหลายชิ้นมากกว่านี้นะคะ แต่คุณครูยะเอามาให้ดูไม่กี่ภาพนะคะ อ้าวต่อไปค่ะ เครื่องเล่นสนามใน สนามเด็กเล่นของเด็กๆต่อไป อันนี้คืออะไรคะ ม้าหมุนนั่นเอง ไหนใครเคยเล่นแล้วเอ่ย เคยแล้วนะคะ และในสนามเด็กเล่นของเด็กๆก็จะเจออะไรคะ คอยให้ร่มเงาสำหรับเรา ก็คือ ต้นไม้นั่นเองนะคะ อ้าวเจออะไรคะ อาคารเรียนของเราก็จะมีห้องเรียนต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนของตึกอนุบาลเรานั่นเองนะคะ จะเป็น ห้องเรียนตั้งแต่น้องเตรียมอนุบาลไปจนถึง พี่อนุบาล3นะคะ อันนี้เป็นอาคารเรียนที่เราใช้ในการเรียนการสอนในตึกอนุบาลของเราค่ะ เข้ามาในห้องเรียนเด็กๆก็จะเจอห้องเรียนแล้วเจออะไรอีกคะ ห้องน้ำสำหรับเด็กๆนั่นเองนะคะ ส่วนสถานที่ตรงนี้ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของตึกอนุบาลเรานะคะ เรียกว่าโรงพละนั่นเองนะคะ เอาไว้ให้เด็กได้ทำกิจกรรมเล่นกีฬาออกกำลังกาย เรียนช่วงในชั่วโมงพละนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือ เป็นสถานที่ให้เด็กๆยืนเข้าแถวเคารพธงชาติเด็กๆก็จะเจอ ธงชาติไทยของเราอยู่นั่นเองนะคะ เด็กๆก็จะได้ร่วมกันเข้าแถวตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะตึกที่อยู่ใกล้ๆกับ อาคารเรียนของ น้องๆอนุบาลก็จะเป็นตึกเรียนของพี่มัธยมและพี่ประถมนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็น โรงอาหารของเด็กๆนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆได้รู้จักสถานที่ต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวของเด็กๆในโรงเรียนของเราได้ไปแล้วใช่ไหมคะรู้จักสิ่งแวดล้อมใกล้ๆกับอาคารเรียนของเราในบริเวณโรงเรียนของเราไปแล้วนะคะต่อไปนะคะคุณครูยะจะให้เด็กช่วยทำงานให้คุณครูยะหน่อยได้ไหมคะ ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูงานที่คุณครูยะจะมอบหมายให้เด็กๆทำวันนี้นะคะเป็นงานง่ายๆสบายๆนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูยะจะให้งานในหนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่มหนึ่งค่ะเมื่อเด็กๆหยิบหนังสือมาแล้วเด็กๆก็เปิดงานไปที่หน้าที่1นะคะ ในงานหน้าที่1เด็กๆก็จะเจอ รูปร่างหน้าตาของงานเป็นแบบนี้เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ เห็นอะไรบ้างคะจากในใบงาน มีรูปภาพอะไรบ้างเอ่ย เป็นโรงเรียนของเรา มีใครบ้างในโรงเรียนมีใครบ้างคะ มี นักเรียนของเรามีเพื่อนๆของเรานั่นเองนะคะมีอาคารเรียนของเด็กๆและมี คุณครูนั่นเองมีเพื่อนๆนักเรียนของเราเยอะแยะเลยเขากำลังไปทำอะไรคะ ไปโรงเรียนนั่นเองนะคะ สำหรับงานในหน้านี้นะคะก็ไม่ได้ยากเลยคำสั่งมีอยู่ว่า ให้ระบายสีภาพสิ่งต่างๆที่พบจากการสำรวจบริเวณโรงเรียนของ เราเองนะคะให้เด็กระบายสีรูปภาพสิ่งต่างๆที่พบ ในบริเวณโรงเรียนของตนเองค่ะ ในโรงเรียนของเด็กๆมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆก็ระบายสีภาพนั้นมาให้คุณครูยะหน่อยนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูยะฝากให้เด็กไปทำต่อให้เสร็จเรียบร้อยนะคะคุณครูยะไม่ระบายให้ดูนะจากในคลิปที่สนามเด็กเล่นของเด็กๆมีอะไรบ้างเด็กๆก็ระบายสีลงไปนะคะ ค่ะก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากสลับซับซ้อนนะคะคุณครูยะเอาสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนเลิศปัญญาของเด็กๆนะคะมาให้เด็กๆได้สัมผัสก่อนที่เราจะได้มาเริ่มเปิดเรียนได้สัมผัสจริงกันนะคะส่วนเพลงที่คุณครูยะยังร้อง เด็กๆยังร้องไม่ได้นะคะ เด็กๆก็กลับไปเปิดคลิปแล้วก็ฝึกร้องเพลงตามนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาปุ๊บคุณครูยาก็จะให้เด็กร้องเพลงนี้ในวันที่เราเจอกันวันแรกด้วยนะคะ ไหนลองทบทวนบทเพลงอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ได้นะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่นะคะ พร้อมกันเลยนะ ปรบมือด้วย ใครอยากเต้นก็เต้นได้เลยนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน จบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับโรงเรียนของเราค่ะ10 นิ้วเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน10 นิ้วเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณย่าลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า